สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ คลิปนี้พามาชมความงามของ ไม้มงคล ตระกูลออมนะคะ ต้นนี้เป็นออมทอง แต่ว่าปลูกใส่กระถางแล้วก็ยกมาประดับ บนโต๊ะอาหาร ดูความงามของเขานะคะ ออมทองที่พอมาอยู่ในบ้านแล้วไม่ค่อยได้รับแสงแดด แต่ก็ยังงามอยู่นะคะ ออกใบใหม่มานี่ก็งามทองสดใสมาเลยค่ะ ปลูกใส่กระถางเดียวกันกับ ไผ่กวนอิม ที่นี่จะเรียกไผ่กวนอิมว่าเป็น Big Good Luck Bamboo เป็นไม้ไผ่นำโชค ส่วนออมทองก็จะเป็น ซิงโกเนียม สวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นแล้วสะดุดตาเลยนะคะ วางไว้ บนโต๊ะอาหาร ปลูกใส่แจกัน แทบไม่ได้รับแสงแดด แล้วก็การให้น้ำก็นานๆให้ที การให้ปุ๋ยก็ ฉีดให้ปุ๋ยทางใบค่ะ ให้เป็นปุ๋ยน้ำแล้วก็ฉีดให้ทางใบ ไม้มงคล ก็เป็นที่นิยม ปลูกไปทั่วโลกนะคะ ทั้งให้ใบประดับสวยงามแล้วก็ เชื่อในความมงคลของเขา คนที่ทำมาค้าขายก็ นิยม หาไม้มงคลมาปลูกเหมือนบ้านเราค่ะ พอมาวางบนโต๊ะอาหารแล้วก็ปลูกใส่แจกันสวยงามก็ สวยงามโดดเด่นเลยนะคะ ทั้งๆที่เป็นกอเล็กๆ แต่ว่า พอมาวางบนโต๊ะไม้แล้วตัวแจกันที่ปลูกลงไปก็เป็นสีขาว เด่นมากจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้แชร์ไอเดีย ปลูกไม้มงคล ออมทอง วางประดับในบ้านบนโต๊ะอาหาร ใบที่ไม่ค่อยได้รับแสงแดดก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มนะคะ ส่วนบริเวณที่ได้รับแดดบ้างก็ยังคงเป็นทองอยู่ เพื่อนๆคะปลูกไม้มงคลนี่ สร้างความสุข เมื่อเราเชื่อเราศรัทธาเราปลูกเราก็มีความสุขนะคะ มีพลัง เพิ่มพลังบวกให้กับชีวิต คลิปนี้แบ่งปันไอเดีย ปลูกไม้ประดับมงคล ออมทอง แต่งบ้าน วางบนโต๊ะอาหาร ในห้องอาหารแทบไม่ได้รับแสงแดด ก็งามได้ ไม้ตระกูลออม ออมเงินออมทองออมนาคออมทรัพย์ สวยงามแล้วก็ปลูกง่าย เป็นไม้ที่ ไม้กึ่งเลื้อยนะคะเพื่อนๆคะเป็นไม้กึ่งเลื้อย คือลำต้นเขาก็จะ ค่อยๆสูงขึ้นแล้วก็ ถ้าเขามีที่ยึดเกาะ เขาก็เกาะเลื้อยแต่ว่า กว่าจะเลื้อยก็คือใช้ระยะเวลานาน ปลูกเป็นไม้ประดับที่เป็นกอแบบนี้ก็สวยงาม หรือจะปลูกให้เขาเลื้อย ก็ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นไม้ที่ปลูกแล้วแทบไม่ต้องดูแลอะไรเลยนะคะ ที่บ้านเรารุ่นนี้ปลูกทั้งออมเงินออมทองออมนาค ก็สวยงามเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามาเจอไอเดียเก๋ๆคือปลูกใส่แจกัน เรียบหรู ดูดี แล้วก็วางประดับในโต๊ะอาหาร เป็นไม้มงคลที่ทางนี้เขาก็เชื่อเหมือนกันนะคะ คนค้าขายก็ ปลูกไม้มงคลเรียกทรัพย์แบบนี้ค่ะ อย่างสวยเลยนะคะ เพื่อนๆคะอย่างสวยเลย ให้เพื่อนๆมั่นใจนะคะ ท่านที่อยากจะปลูกไม้ประดับมงคลตระกูลออมไว้ในบ้าน เขาจะงามไหม คลิปนี้มีคำตอบ สวยงามอย่างที่เห็นค่ะ เป็นไอเดียเก๋ๆนะคะ ปลูกใส่แจกันสีขาวหรูๆแล้วก็วางบนโต๊ะอาหารโดดเด่นทีเดียวค่ะ ก็แบ่งปันไอเดียกันค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ มีความสุขที่ได้แบ่งปัน มีความสุขที่ได้พูดคุยกันค่ะ มีข้อคิดเห็นซักถามก็ซักถามเข้ามาพูดคุยกันมาใต้คลิปได้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ